กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราจะมาล้วงความลับกันแล้ว ถึงเคล็ดลับของการสร้างทีมกันบ้างนะครับ
ครับ
พี่คมสันเองเนี่ยพอทำงานมาสักระยะหนึ่ง ทีมงานก็เริ่มโตแล้ว
ครับ
และเราเองเนี่ยทุกวันนี้ยังคงรับราชการทหารอยู่ด้วยไหมครับ
ยังรับราชการอยู่ครับ
เอาละเราก็ต้องมีเวลาส่วนหนึ่งทำงานประจำ แล้วก็เอาเวลาอีกส่วนหนึ่งดูแลทีมงาน
ครับ ครับ
ทุกวันนี้เราดูแลทีมงานยังไง ทั้งเครือข่ายผู้บริโภคแล้วก็เครือข่ายของนักธุรกิจฮะ
ส่วนใหญ่จะ จะนัดเจอกันและพบกัน หรือว่าทำ
ครับ
House Meeting นะครับ ในช่วงเย็นๆ
ครับ
นะครับ พูดคุยกัน
ครับ
มากกว่าครับพูดคุยกัน
ครับ House Meeting หรือเรื่องที่เรานัดมาเจอกันเนี่ย
ทุกๆเรื่อง
เราคุยกันเรื่องอะไรบ้าง
อา ในบางครั้งก็คุยถึงปัญหาที่ลูกทีมไปเจอมานะครับ
ครับ
บางครั้งเราก็คุย เอ่อ การสร้างสายสัมพันธ์ แล้วก็การ อ่า จุด
จุด motivate ที่ที่จะทำให้เขาเกิดแรงจูงใจหรือเป้าหมายใหม่ๆ
ครับ ใช่ๆ อา ครับผม
ประมาณอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ครับ
นั้นทีมงานพอเขาเข้ามากับเราเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะเจอเจอปัญหานี้พี่เจอไหม ทำงานประจำ
ครับ
ยุ่งไม่มีเวลาก็เลยทำให้เป็นอุปสรรคในการทำงาน
ครับ เจอบ่อย
เออพี่แก้ไงฮะ
ครับ อ่า ตรงนี้ก็คือในส่วนนั้นเราก็ต้องเว้นเขาไว้ก่อน
ครับ
เว้นก่อนแล้วไปหาคนที่เขาพร้อมก่อน
อืม
นะครับ
เราไม่ไปเถียงกับเขาใช่ไหมเรื่องเวลา
อ๋อไม่ต้องเถียง
ครับ
<chuckles> ครับผม
เบื้องต้นก็คือถ้าเขาคิดว่าเขายังยุ่งอยู่ไม่เป็นไร
ก็ไม่เป็นไร
ปล่อยเป็นผู้บริโภคไปก่อน
เป็นผู้บริโภคที่ดีไปก่อน
ครับ แล้วเราก็พยายามไปไปเอ่อแนะนำคนที่พร้อม
ครับ ครับผม
และส่วนตัวพี่เองอ่ะ พี่ก็ยังคงทำงานประจำอยู่ จะว่าไปแล้วพี่ก็เหมือนคนอื่นอ่ะ
ครับ
แต่ทำไมพี่มีเวลา พี่จัดสรรเวลายังไงครับ
อ๋อ ในการ จริง ๆ แล้วเนี่ย การที่เราจะมีเวลาหรือไม่มีเวลานั้นน่ะ มันมองถึงความคุ้มค่ามากกว่าในการทำงาน
ครับ
นะครับ เพราะเรามองว่า เอ่อ ถ้าเราทำงานตัวนี้มันคุ้มค่า เราก็เลยต้องมีเวลาให้กับงานนะครับ
เออ
ว่า อ่า สิ่งที่ผมเข้ามาทำ Giffarine ตัวนี้นะครับ ผมมองถึงความมั่นคง
ครับ
นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ยังรับราชการหรือยังเด็กอยู่นะ มองว่าชีวิตที่มั่นคงที่สุดคือ คือการรับราชการนั่นแหละนะครับ
ครับ
หลังจากที่เราได้รับราชการมาสักระยะหนึ่งแล้ว เราก็ค้นพบว่าไม่ใช่ความมั่นคงที่ที่สุด ความมั่นคงเพียงแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เรายังมีชีวิตอยู่
ครับ
ความมั่นคงก็จะอยู่แค่นั้น แต่ถ้าเราไม่อยู่เนี่ย
ครับ
ความมั่นคงก็จะหายไป
อืม
นะครับ ผมก็พยายามค้นหา
ครับ
ก็มาค้นพบใน Giffarine นี่แหละ หลังจากการที่เราตัดสินใจเข้ามาเรียนรู้แล้วเนี่ย ก็จากแผนการตลาดหรือจากการเรียนรู้หลายๆระบบ เขาบอกว่าความมั่นคง Giffarine นั้นเป็นความมั่นคงที่ยั่งยืน
ครับ
นะครับ แล้วก็สามารถเป็นมรดกให้กับลูกหลานได้
ครับ
เมื่อเข้ามาเรียนรู้เรื่องแผน ผมก็มองเห็นว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
อืม
ครับ ก็เลย ทิ้งเวลาแล้วเอาเวลาจากส่วนอื่นเนี่ยมาทำธุรกิจตัวนี้
ครับ
ครับผม
พูดง่ายๆก็คืองานประจำทำเต็มที่แต่ถ้าเกิดมีเวลาว่างเมื่อไหร่จะมาทำ
ครับ
Giffarine
ทำกิฟฟารีน
เพราะรู้สึกว่าถ้าเอาเวลาว่างไปทำอย่างอื่นแล้วไม่คุ้ม
ใช่
แต่ถ้าเอาเวลาว่างมาทำ Giffarine แล้วคุ้มกว่า
ใช่ครับ
นะครับ และและกิจวัตรประจำวันพี่เล่าให้ฟังได้ไหมว่าในหนึ่งวันเอาวันธรรมดา สมมุติว่าพี่ไปทำงาน พี่ใช้ชีวิตแบ่งเวลายังไงตั้งแต่เช้าจนกระทั่งถึงเข้านอน
อ๋อในการทำงานนะครับก็คือช่วงแปดโมงครึ่งเราก็ไปทำงาน
ครับ
เรามีเวลาช่วงพักกลางวันเนี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมง
ครับ
ก็จะหาเวลาอาจจะไปทานข้าวกับทีมงานนะครับ
ในหนึ่งหนึ่งชั่วโมงพักเที่ยงเนี่ยนะ
ครับ ครับผม
อ่า
ไปทานข้าวหรือหรือว่าถ้าทีมงานก็มีผู้มุ่งหวังให้เราไปช่วยเราเข้าไป
ครับ ครับ
นะครับหลังจากตรงนั้นปุ๊บก็บ่ายโมงก็เข้าทำงานเหมือนเดิม
ครับ
นะครับเข้าทำงานเหมือนเดิมพอสี่โมงครึ่งถึงห้าโมงนะครับแล้วก็
<laughs> อ่าเลิกงานแล้ว
เลิกงานเลิกงานก็คือถ้ามีทีมงานนัดเราก็ลงไปทำงานกับทีมงาน
ครับ
นะครับหรือถ้าถ้ามีงานส่วนตัวของเราที่เรามีผู้มุ่งหวังด้วยตัวเองเนี่ยเราก็
ครับ
ก็ไปตรงนั้น
ครับ
ครับก็ไปถึงประมาณสักสามทุ่มหรือสี่ทุ่มก็เข้าบ้านแล้ว
อ่า
ครับผม
เป็นแบบนี้เท่ากับว่างานประจำไม่เสียเลยนะฮะ
ครับ
ทำงานประจำเสร็จกลางวันไปละ กินข้าว
ครับ
ทีมงาน มีใครให้ไปไหนเจอ กลับมาทำงานใหม่
ครับ
เลิกงานก็นัดหมายไปแบบนี้
เพราะว่าระยะทางในการเดินทางในมื้อกลางวันอ่ะมันไม่ไกล
อ่า
นะครับมันอยู่ในบริเวณนั้นแหละ
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ต้องออกไปจากที่ทำงานก็ได้เพราะที่ทำงานเนี่ยเขามีอาหาร
ครับ
นะครับเราไม่ต้องเสียตังค์
ครับ
ก็ได้แต่ว่าผมอยากจะไปเจอกับทีมงาน
ครับ
แล้วก็ถ้าทีมงานเนี่ยมีผู้มุ่งหวังเนี่ยเราก็ไปพูดคุยกันตรงนั้นผมว่ามันได้ประโยชน์มากกว่า
ครับ
ครับ
เราก็ใช้เวลาที่มีอยู่แหมคุ้มค่ามากจริงๆ
<laughs>
เขาเขาบอกว่าคนทำ Giffarine เนี่ยมักจะเป็นคนที่ไม่มีเวลาส่วนตัว
ครับ
โอ้ทำงานหนักมัวแต่ยุ่งเรื่องชาวบ้าน ไม่มีเวลาพักผ่อนจริงๆแล้วพี่คมสันเป็นอย่างนั้นไหมได้มีโอกาสพักผ่อนบ้างไหมมีเวลาส่วนตัวบ้างไหม
เพราะในช่วงที่เราทำ Giffarine นี่แหละคือการพักผ่อน
ฮะ
เพราะไม่มีใครบังคับเรานี่ครับเราทำเพราะว่าเราทำด้วยความหวัง
ครับ ครับ
ของเราเราทำด้วยอ่าเราทำด้วยความสบายใจ
ครับ
มันเป็นเป้าหมายของเราเองที่เราไปทำตรงนั้นมันก็เลยไม่เหนื่อยนะครับเพราะว่าผมคิดว่าในการเหนื่อยครั้งนี้เราพักผ่อนแป๊บเดียวเราก็หายแล้ว
อืม ครับ ครับ
นะครับแล้วก็มันเพื่ออนาคตที่มั่นคงในอนาคตมากกว่า
อืม
สิ่งที่ต้องทำ
เมื่อกี้พี่พูดไว้น่าสนใจนะฮะเหนื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวพักมันก็หาย
ครับ ใช่
วันรุ่งขึ้นก็มีแรงใหม่นะก็ขอให้ได้พักแต่ว่าใน
ใช่ครับ
Giffarine ก็คือทำไปมันก็เหมือนเหมือนเที่ยวไปด้วย
ใช่
แล้วทุกวันนี้เนี่ยแรงบันดาลใจในการทำธุรกิจ Giffarine ของพี่เนี่ยมันอยู่ที่ตรงไหนบ้าง เพราะว่าหลายๆคนบางคนเขาก็มีแรงบันดาลใจมีฝันขนาดใหญ่มากเลย พี่เองแรงบันดาลใจตอนนี้อยู่ที่ตรงไหน
ครับ ตัวผมเองนะครับผมคิดว่าแรงบันดาลใจผมเนี่ยผมอยากให้ทีมงานผมประสบความสำเร็จ
ครับ
นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วการทำธุรกิจกิฟฟารีนเนี่ยมันเปรียบเสมือนการแบ่งปันโอกาสการแบ่งปันหลายสิ่งหลายอย่างให้กับทีมงานครับ
อืม ครับ
ความสำเร็จของธุรกิจนั้นนะมันขึ้นอยู่กับว่าเราช่วยทีมงานประสบความสำเร็จแค่ไหนเราจะสำเร็จแค่นั้นนะครับตัวเราเองเนี่ยมันเปรียบเสมือนว่าถ้าเราเป็นพ่อแม่
ครับ ครับ
ถ้าเราเป็นพ่อแม่นะครับเราส่งให้ลูกถึงเป้าหมายหรือเราทำให้ลูกเขาอิ่มก่อนนะครับถ้าสมมติเรามีอาหารเนี่ยที่จะต้องที่ต้องอาหารหนึ่งจานที่เราจะต้องทาน
อา ครับ
นะครับก่อนที่เราจะทานให้ลูกทานก่อน
อะฮะ
นะครับเมื่อลูกทานลูกมีชีวิตอยู่ได้ลูกมีความสุขนะครับ
ครับ
ก็เราก็สุขใจไปด้วยนะครับนั่นคือในชีวิตความเป็นจริงแต่ในในการทำธุรกิจกิฟฟารีนเนี่ยก็คือถ้าลูกทีมนะครับลูกทีมของเราเนี่ยถ้าเขาอยู่ได้เขามีความสุขนะครับว่าทำให้เราก็เติบโตไปเองอะครับ
อืม ครับ ครับ อืม นั่นก็เป็น เป็น เป็นเป้า เป็นแรงบันดาลใจเพื่อคนอื่น ดูเหมือนมีชีวิตอยู่เพื่อ เพื่อคนใน ในทีมงานแล้ว
ครับ
นะครับ มาพูดถึงเรื่องการพัฒนาตัวเองบ้างนะครับ
ครับ
เราทำงานประจำด้วยเนี่ย แล้วเราก็เป็นผู้นำเครือข่ายด้วย ทุกวันนี้เรามีเทคนิคในการพัฒนาตัวเองยังไง
เอาในการพัฒนาตัวเองนั้นก็คือตอนนี้จริงๆแล้วนะครับมันมีระบบการเรียนรู้
ครับ
ในธุรกิจอยู่แล้วก็ในการปฏิบัติแต่ละแต่ละขั้นตอนนั้นนะมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ยาก
ครับ
พยายามทำซ้ำๆบ่อยๆนะครับแล้วก็พาตัวเองเข้าไปเรียนรู้ในระบบ
ครับ ครับ
นะครับซึ่งในระบบที่ผมพูดถึงตรงนี้นั้นน่ะคือมันเป็นการที่ว่าเราสามารถที่จะถ่ายทอดกับทีมงานเดินตามเราได้
ครับ
นะครับเปรียบเสมือนว่าถ้าเราเป็นพ่อแม่ผมเอาพ่อแม่อีกแล้วนะ
อา
แต่เหมือนเราเป็นพ่อแม่เนี่ยไม่มีพ่อแม่คนไหนที่สามารถที่จะส่งให้ลูกจบถึงปริญญาตรีหรือสอนให้ลูกมีความรู้ถึงปริญญาตรีครับ
ครับ
พ่อแม่มีสิทธิ์เพียงแต่ว่าอันดับแรกนั้นคือสอนให้ลูกมีทัศนคติที่ดีนะครับมีความคิดที่บวกแล้วก็อยู่มีความสุขในบ้านแค่นั้น
ครับ อืม
หลังจากนั้นนะครับเป็นหน้าที่ของระบบเป็นหน้าที่ของครู
ครับ
นะครับที่จะสอนเขานะครับซึ่ง
และอยากให้เขาเดินต่อไปจนถึงปริญญาตรีหรือเปล่า ใช่ไหม
ครับใช่ครับผม
ครับ
เพราะว่าเมื่อไปถึงในโรงเรียนนั้นโรงเรียนเขาจะสอนเข้าไปเองตามขั้นตอนของเขานะครับ
ครับ ครับ
ตัวเราเองเนี่ยเพียงแต่ว่าให้เขาอยู่กับบ้านมีความสุข
ครับ
แล้วก็เมื่อเขาไปโรงเรียนแล้วเขามีเพื่อนนะครับเมื่อเขาอยู่ร่วมกับเพื่อนปุ๊บเนี่ยอย่างเราคิดว่าอย่างลูกที่อยู่ในระดับอนุบาลเนี่ย
ครับ
นะครับก่อนอนุบาลเขาเชื่อพ่อแม่
ครับ
หลังจากเข้าโรงเรียนอนุบาลแล้วเนี่ยเขาไม่เชื่อพ่อแม่แล้วก็จะเชื่อครู
อา
นะครับและหลังจากนั้นเมื่อเชื่อครูปุ๊บก็ขึ้นไประดับประถมมัธยมเขาจะเชื่อเพื่อน
ครับ
นะครับเมื่อเราเอาลูกของเราเข้าไปอยู่ในโรงเรียนนะครับ
ครับ
และเพื่อนที่อยู่โรงเรียนนั้นก็คือเป็นเพื่อนที่ดีและมีเส้นทางการเดินเหมือนกันมีเป้าหมายเหมือนกันเขาย่อมคิดเหมือนกันนะครับ
อา อืม
เมื่อคิดเหมือนกันปุ๊บเขาก็จะพากันไปเอง
ครับ
นะครับ
พี่คมสันกำลังจะบอกว่า การที่พาตัวเองไปอยู่ในสังคมแห่งการเรียนรู้ คนที่คิดเหมือนกันพูดเหมือนกันและลงมือทำเหมือนกัน รวมทั้งมีเป้าหมายเดียวกันเนี่ย เดี๋ยวเราจะสามัคคีกันเก่ง
ใช่
เดี๋ยวจะเก่งขึ้นได้เอง
ครับผม
นะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยถึงเรื่องราวที่เป็นความสำเร็จของพี่เขากันบ้างดีกว่าว่าตั้งแต่ทำธุรกิจมาแล้วพี่คมสันได้รับความสำเร็จอะไรมาแล้วบ้าง เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อครับ
ก็เป้าหมายส่วนตัวก็คือก็อยากที่จะช่วยให้ทีมงานประสบความสำเร็จนะครับในการทำธุรกิจนั้นนะครับผมได้
ครับ
ฟังจากผู้นำท่านหนึ่งท่านบอกว่า เราต้องแต่งตัวเราให้เสร็จ
ครับ
หลังจากแต่งตัวเราเสร็จแล้วก็เราออกไปช่วยเหลือทีมงานให้เสร็จ
ครับ
คำว่าแต่งตัวเราให้เสร็จนั้นก็คือเราทำงานส่วนตัวหรือว่าทำยอดส่วนตัวของเราให้เรียบร้อย
ครับ
เมื่อเรียบร้อยแล้วเราลงไปช่วย ทีมงาน
อืม ครับ
นะครับเมื่อทีมงานประสบความสำเร็จเราก็สำเร็จตามนั่นแหละ